สละเงินคอนเสิร์ตต่อชีวิตให้กับเด็กยากไร้ขุมทรัพย์ของเบิ้ลปทุมราชกำสี่ร้อยเข้ากรุงเทพพลิกดังหนึ่งร้อยล้านค่ะต้องบอกเลยนะคะหลายท่านคงจะต้องรู้จักการหนุ่มเบิ้ลปทุมราชเรื่องราวที่เจ้าตัวนั้นชอบช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและได้รับความลำบากเสมอแล้วค่ะเจ้าตัวเผยคลิปพร้อมเขียนข้อความว่าผมเดินทางมาคอนเสิร์ตที่ปราจีนถือโอกาสขับรถมานครนายกได้นำเงินจากคอนเสิร์ตเบิ้ลปทุมราชและพี่ก้องห้วยไร่มาช่วยเหลือน้องม่อนน้องแป้งสองพี่น้องตัวเล็กๆที่อยากได้ทุนในการต่อเติมบ้านพักอาศัยรวมถึงเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องขอบพระคุณพี่ก้องแฟนคลับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำบุญให้กับเพื่อนร่วมโลกด้วยความจริงใจผมอาจจะไปได้ไม่อย่างทั่วถึง แฮชแท็ก ความลำบากไม่ใช่คอนเทนต์ผู้รับคือคำตอบท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบพร้อมกับอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายเลยทีเดียวทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าตัวด้วยค่ะ